สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูระบบเกมที่เพิ่งอัพเข้ามาใหม่นะครับ ใน patch อัปเดตเมื่อวันที่ 7 ตุลา 2564 นี้ ก็คือระบบ Richard System หรือระบบถอดการ์ดนะครับผม ระบบนี้นะครับสามารถเลือกใช้ที่เป็นมะละกอและก็เป็นเซนนี่นะครับ วันนี้ผมจะไปทำให้ดูโดยการใช้เซนนี่ครับ และของที่ผมจะไปถอดการ์ดให้ดูวันนี้ก็คือ เจ้าอาวุธสมุด Encyclopedia ครับที่ใส่การ์ดงูดำผมจะไปถอดให้ดูว่าเมื่อเราถอดสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วใช่ไหมในอัปเดตที่ผมทำให้อะครับว่าถ้าถอดไม่สำเร็จบวก9ตัวนี้จะไม่หายการ์ดจะไม่หาย option สมมุติถ้ามีมันก็จะไม่หายครับเพราะว่าตอนนี้ผมมาทำก่อนที่คุยร่างพรจะออกนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ก่อนเลยนะตอนนี้แต่ถ้าสำเร็จ การ์ดตัวนี้ก็จะถูกแยกออกมา ก็จะเป็นสมุดโล่งๆบวก9และเราก็จะได้การ์ดงูดำกลับคืนกลับมาครับ เฮ้ย นอกเรื่องนิดนึง มีคนเปิดไข่ได้ Sura Shadow Shield ด้วย 2 อันติดเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าน่าจะหาซื้อได้ในราคาที่จับต้องได้นะครับผม มาเข้ามาเรื่องของเราต่อ ขั้นแรกก็ให้เราไปที่เกาะแมวครับ โดยการที่จะไปเกาะแมวนั้น เพื่อนๆจะไปด้วยมาแรงโด SP Can ก็ได้ เหมือนที่เราซื้อมะละกอมาแล้วเอาไปเปิดมะละกอกันนั่นแหละ หรือจะไปกับแมวก็ได้นะครับผมที่เมืองอิสลูดเนาะไม่ทำให้ดูแล้วนะ เราไปเจอที่เกาะแมวเลยเพื่อนๆหลายๆคนคิดว่าไปเป็นแล้วนะครับผมเมื่อเรามาถึงเกาะแมวก็เดินเยื้องขวามาครับ ก็จะมาเจอริชาร์ดนะครับที่เป็นแมวตัวสีขาวๆแล้วก็เป็นระบบพวกที่มา option อะไรที่เพื่อนๆเคยรู้กันอยู่แล้วเนาะก็ให้คุยกับริชาร์ดครับเขาก็จะบอกนู่นนี่นั่นว่าให้เราเลือกได้2อย่างจะเป็นมะละกอหรือเซนนี่นะครับกด next ไปเรื่อยๆ และก็จะมีของตามที่เราใส่เท่านั้นถ้าเราไม่ใส่นะครับมันก็จะไม่โชว์ในหน้า interface ตรงนี้อย่างเช่นตอนนี้ผมมีแขนหุ่นอย่างเงี้ยผมไม่ได้ใส่มันก็ไม่โชว์ในหน้า interface นี้นะครับนี่เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับก็ประมาณนี้เนาะผมจะถอด Encyclopedia ผมก็เลือกที่ Encyclopedia ครับทำครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็อัดคลิปเลยเรามาดูกันนะครับระบบเขาก็จะทำให้เราดูเลยครับว่าเรามีการ์ดอยู่กี่ช่องซึ่งณตอนนี้ผมมี1ช่องนะครับก็เลือกว่ามีการ์ดแล้วเขาก็จะส่งเรามาที่หน้าต่อมานะครับถ้าเรามีพรีเมียมมันก็จะขึ้นตรงนี้เป็นสีดำๆแบบเซนนี่ตรงนี้แต่ผมไม่มีอะไรเลยก็เลือกใช้เซนนี่ครับโอกาสสำเร็จ 2% เหมือนที่ผมบอกในคลิปอัปเดตเลือกดำเนินการเลยครับ แบบนี้คือไม่ติดครับผมเห็นไหมทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกหนึ่งรอบและพอนะและเดี๋ยวผมจะมาสรุปทุกอย่างให้ฟังเลยครับผมเข้าใจหลักการมาแล้วมาเรามารอบที่2ครับเลือกดำเนินการอีกรอบนึงดูดิถอดได้ปะ 2% นะ เรียบร้อย ก่อนที่จะไปสรุปครับ เราก็มาบอกสำหรับคนที่ใช้มะละกอ ไม่ใช้เซนนี่แบบผมนะ คุณก็เลือก Special Vending ครับ เมื่อคุณเลือก Special Vending ให้คุณมาเลือกข้างล่างครับ ที่เป็น New Premium New Ordinary นะครับ เขาก็จะบอกว่าคุณต้องใช้มะละกอกี่ใบอะไรเนาะ ก็ตามนั้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้เซนนี่การ์ดบอสถอดไม่ได้ คุณต้องใช้สิริพงษ์อย่างเดียวก็คืออันเนี้ยใช้ 192 มะละกอในการแลกเพื่อที่จะถอดการ์ดบอสเท่านั้น และเราก็มาสรุปกันนะครับผม ของที่คุณเห็นนะที่ผมเปิด interface ให้ดูนะตอนนี้ถอดได้ทุกอย่างครับ ส่วนเสื้อส่วนเกราะส่วนอาวุธ ถอดได้หมด รองเท้าถอดได้ ส่วนของประดับก็ถอดได้ครับ ยกเว้นส่วนตาเท่านั้นที่คุณจะไม่สามารถถอดได้ เช่นคุณใส่ Black Devil การ์ดเวนเบิร์กไป คุณจะถอดการ์ดเวนเบิร์กออก ตอนนี้ยังทำไม่ได้ครับ ที่เหลือทุกส่วนทำได้หมดครับผม และในส่วนถัดมาตีบวกไม่หายครับ นั่นคืออย่างแรก option แถวไม่หาย option เม็ดก็ไม่หายครับ เช่นสมมุติ 2 อันนี้สมมุตินะ มันออฟได้เป็น FS7 2 ช่อง ก็จะไม่หายครับ ถ้าคุณถอดไม่สำเร็จ คือไม่มีอะไรหายเลย ผมพูดแค่นี้ ทุกอย่างไม่มีอะไรหาย ถ้าคุณถอดไม่สำเร็จ แล้วก็ปีกดำที่คุณมีในส่วนของ garment ที่มันออฟฟาทัลออฟ EA 321 อะไรของคุณน่ะ คุณจะไปถอดการ์ดกระลอกออก สมมุติว่าใส่กระลอก ก็ไม่หายเช่นกัน แต่ถ้าคุณถอดสำเร็จ คุณก็จะได้การ์ดกระลอกออกมา แล้วก็ได้ปีกดำรูว่างออกมาครับ ทุกอย่างไม่มีอะไรหายครับ ทุกอย่างหายแค่เงินอย่างเดียว หายแค่มะละกออย่างเดียวของคุณเมื่อถอดไม่สำเร็จมันยังอยู่ทุกอย่างนะครับผมคิดว่าคงไม่งงและก็ไม่ยากเย็นจนเกินไปเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะมาถอดนะครับ ใครจะใช้มะละกอ ใครจะใช้เซนนี่ก็คิดกันดีๆ ว่าคุ้มค่าหรือเปล่า เพราะว่าเราถอดสัก 10 รอบก็ใช้เงินไป 5M แล้วก็เท่ากับว่ามะละกอ 1 กล่องแล้วนะครับสำหรับที่เซิร์ฟทอเนาะส่วนเซิร์ฟอื่นก็ไปดูกันเองว่าค่าเงินในมะละกอของคุณเป็นยังไงนะครับผมก็มาทำให้ดูเป็นระบบใหม่ที่เข้ามา ก็ตามที่ผมบอกไม่มีอะไรหายสรุปให้ฟังอีกที ทุกอย่างไม่มีอะไรหาย option เม็ด option แถว ตีบวก หรืออะไรสุดแล้วแต่ไม่มีอะไรหายยกเว้นส่วนตาส่วนเดียวที่คุณถอดไม่ได้นะครับผม ใครดูมาถึงณตอนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe เวลาผมลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณดูด้วยนะครับได้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม